โคตรน่ากิน อันนี้คือเวฟแล้วนะ 30 วิ แป้งยืด อร่อย แป้งอร่อยมาก อันนี้ลูกเล็ก100 กว่าบาท ได้เยอะอยู่นะ ขนมเปี๊ยะขนเพชร แป้งเขาหนึบอะ เห็นความยืดปะ อร่อยจัง โคตรน่ากิน อู้อู้ ร้อน อุ้ยอร่อยอะ ฝอยทองก็ไม่หวานมาก อร่อยนะ ฝอยทองเขาหอมไข่ด้วยนะ ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดเนี้ย ฝอยทองนูเทลล่า เยิ้มมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นดูไบ